พลเอกเปรม ติณสูลานนท์ ประวัติพลเอกเปรม ติณสูลานนท์ เกิดเมื่อวันที่ 26 สิงหาคม พ.ศ. 2463 ที่ตำบลบ่อยาง อำเภอเมืองสงขลา จังหวัดสงขลา สำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าเมื่อปี 2484 โรงเรียนทหารม้า และอีกหลายสถาบันรวมทั้งวิทยาลัยการทัพบก และวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรรุ่นที่ 9 จากนั้นได้เข้ารับราชการทหารและร่วมรบในสงครามอินโดจีน รวมทั้งสงครามโลกครั้งที่สอง พลเอกเปรมเคยดำรงตำแหน่งแม่ทัพภาคที่สอง ผู้บัญชาการทหารบก รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ก่อนจะเข้ารับดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีคนที่ 16 ของไทย และดำรงตำแหน่ง 3 วาระระหว่างปี 2523 ถึง 2531 โดยหลังพ้นจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีก็ได้รับพระราชโองการโปรดเกล้าให้เป็นองคมนตรีในวันที่ 23 สิงหาคม 2531 ต่อมาได้รับโปรดเกล้าแต่งตั้งเป็นประธานองคมนตรีเมื่อวันที่ 4 กันยายน 2541 การเข้าร่วมทางการเมือง พ.ศ. 2502 ได้รับการแต่งตั้งเป็นสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญในสมัยรัฐบาลของจอมพลสฤษดิ์ ธนรัตน์ พ.ศ. 2511 ได้รับการแต่งตั้งเป็นสมาชิกวุฒิสภา พ.ศ. 2515 ได้รับการแต่งตั้งเป็นสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติ การเข้าร่วมทำรัฐประหาร พลเอกเปรมร่วมการทำรัฐประหารในประเทศไทยสองครั้ง ซึ่งนำโดยพลเอกสงัด ชะลออยู่ วันที่ 6 ตุลาคม พ.ศ. 2519 ซึ่งยึดอำนาจจากรัฐบาลหม่อมราชวงศ์เสนีย์ ปราโมช ซึ่งในขณะนั้นเขาดำรงตำแหน่งเป็นแม่ทัพภาคที่สอง ในวันที่ 20 ตุลาคม พ.ศ. 2520 ซึ่งยึดอำนาจจากรัฐบาลธานินทร์ กรัยวิเชียร ซึ่งในขณะนั้นเขาดำรงตำแหน่งเป็นผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารบก ผลงานทางด้านเศรษฐกิจช่วงปี 2524 เศรษฐกิจไทยประสบปัญหาหลายด้าน เช่น ปัญหาการขาดดุลการค้า การขาดดุลบัญชีเดินสะพัด และขาดดุลงบประมาณอย่างต่อเนื่อง ซึ่งเป็นผลจากค่าเงินบาทของไทยผูกติดกับค่าเงินดอลลาร์สหรัฐ เมื่อค่าเงินดอลลาร์สหรัฐแข็งตัวขึ้นจึงส่งผลกระทบต่อภาคการส่งออกของไทย โดยเฉพาะพืชผลเกษตรประสบปัญหา รัฐบาลพลเอกเปรมได้ตัดสินลดค่าเงินบาทสามครั้ง และได้มีการปรับเปลี่ยนนโยบายบริหารอัตราแลกเปลี่ยนจากระบบอัตราแลกเปลี่ยนคงที่ระหว่างเงินบาทและเงินดอลลาร์สหรัฐเป็นระบบตะกร้าเงิน ทำให้การบริหารค่าเงินมีความยืดหยุ่นมากขึ้น ส่งผลให้ภาคการส่งออกพลิกฟื้นอย่างรวดเร็ว พลเอกเปรมถึงแก่อสัญกรรมเมื่อวันที่ 26 พฤษภาคม พ.ศ. 2562 เวลา 9:09 น. ณ โรงพยาบาลมงกุฎเกล้า และในวันที่ 8 ธันวาคม พ.ศ. 2562 ได้มีการพระราชทานเพลิงศพพลเอกเปรม ที่เมรุหลวงหน้าพลับพลาอิศริยาภรณ์ วัดเทพศิรินทราวาส